สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีรีวิวตัวนี้ค่ะ ม่อนมัด Body Scrub นะคะ ผสมไปด้วยแร่ธาตุมากกว่า หกสิบ ชนิดนะคะ วิตามิน และกรดไขมันโมเลกุลค่ะ ซึ่งสามารถแทรกซึมเข้าไปในผิวเราได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณสมบัติของม่อนมัด Body Scrub นะคะ ก็หนึ่งเลยนะคะ สามารถขจัดสิ่งสกปรกบนผิวหนังของเราออกไปได้ค่ะ แล้วก็สามารถดูแลป้องกันการเกิดโรคผิวหนังเช่นกลากเกลื้อน และก็นอกจากนั้นนะคะ ยังทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นจากแร่ธาตุธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาลองใช้กันนะคะว่า Body Scrub เนี่ยผลออกมาแล้วจะเป็นยังไง มาดูเลยค่ะ หลังจากที่ทาลงไปแล้วนะคะ โคลนก็จะค่อยๆละลายค่ะ แล้วก็จะขัดง่ายมากขึ้นนะคะ ในเนื้อโคลนเนี่ยนะคะจะผสมไปด้วยซิลิก้าค่ะ จะมีเม็ดสากๆนะคะ นั่นคือทำกำลังทำการผลัดเซลล์ผิวของเราที่ด้านหรือตายแล้วนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ ค่ะ เมื่อทำการสครับเสร็จนะคะ แล้วก็ทิ้งเนี้ยค่ะ ไว้ให้แห้งประมาณ สิบห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ จากการใช้นะคะ จากสัมผัสแล้วก็สัมผัสได้เลยค่ะว่าผิวเนี่ยเนียนนุ่มอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แถมกลิ่นก็หอมสดชื่นด้วยนะคะ น่าลองเลยทีเดียวละค่ะ แต่วันนี้โชคดีแล้วนะคะที่คุณได้มาจากม่อนมัด ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ดูที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วหน้าคุณก็จะใส ผิวกายก็จะใส ไม่ต้องพึ่งกล้องฟุ้งฟิ้ง ไม่ต้องพึ่งสามร้อยหกสิบองศาแล้วล่ะค่ะ